มามามา เอาเต้นมาก่อนกลางก่อนไปเลยเนาะท่านแม่เต้นหัวใจไหม เออมากลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลางเลย กลางนี้ดีกว่านี่ไงเดี๋ยว
นี่เสมอเสมอเนี่ยอยู่หันมึงบ่ได้นอนแพ้ไหลอยู่เบิดขึ้น
มันไม่เสมอไม่เสมอตรงนี้ไม่เสมอ
อันนี้ดีกว่า
ตรงไหนวะ
นี่
ไม่เอาพักล่างกับเรา
อะ
พักล่าง
โอ้ยอย่าว่าไกลโพด
จับหูเดียวกันนี้
อาคมนอนไหน
ก็แถวๆนี้แหละ
จะนอนหนีมูนี่มันสงสัยเด้อ
เจ้าใช้ลูก
นี่นี่นี่เสมออยู่
ต้นไม้นะ โอ้ยได้
โอ้ยอยู่นี่ก็เสมอดีนี่
เนาะผมว่าพุ่นละจำ แมน
ว่าเอาเพิ่งเอาเพิ่ง
คนให้กลัวเนี่ยเอาของโอ่งนะ
อันนี้อันนี้ต้นไม้ผล
ไม่ไกลพี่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 